กราบแทบเท้า เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน วิมลมังคลาราม ราชวรวราชวรมหาวิหาร ประธานคณะกรรมการ ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ของมหาเถระสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแล พระธรรมทูตไปต่างประเทศ ประธานคณะกรรมการ อบรมประชาชนกลาง ผู้เป็นประธาน กระผมกราบขอโอกาส ขออนุญาต กล่าวขอบพระคุณ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป วันนี้ กระผมรู้สึก ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณทุกๆรูป ได้เมตตามาเป็นเกียรติในพิธีมุทิตาสักการะ ปริญญาธรรมเก้าประโยค และได้สละเวลาอันมีค่า มาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีถวายไทยธรรม สองพัน กว่าวัดทั่วประเทศ พร้อมกันนี้ ได้จัดให้มีพิธีถวายพัดรอง มอบโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษา แก่สำนักเรียนบาลีดีเด่น เพื่อเป็นกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณร <coughs> ผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ ยังได้ถวายกำลังใจ และปัจจัยสี่ช่วยเหลือพระภิกษุ ที่หยัดสู้อยู่ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งมอบแรงใจ ให้ทุนหนุนครูใต้ ในยามที่พระพุทธศาสนามีภัย ในขณะนี้ ภัยพระพุทธศาสนา ได้รุกรานใกล้ตัวเข้ามาแล้ว อาจมีผลกระทบต่อพระภิกษุสงฆ์ และวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งอาจทำให้ พระพุทธศาสนาสั่นคลอนได้ หากเราพากันวางเฉย ยิ่งมีการ ผลักดัน ให้เกิดมาตรการต่างๆนอกพระธรรมวินัย ก็ยิ่งนับวันจะทำให้ พระพุทธศาสนาอ่อนแอลง และอาจเรียวลงได้ในที่สุด ดังนั้น เราชาวพุทธ <coughs> จะนิ่งนอนใจไม่ได้ เรื่องนี้เป็นภัยใหญ่หลวงของพระพุทธศาสนา ซึ่งพุทธบริษัททั้งสี่ ไม่ควรวางอุเบกขา ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ให้วางอุเบกขา แต่เรื่องพระศาสนา ให้เอาอุเบกขาวาง เราต้องรู้เท่าทัน เตือนตัวในการปกป้องผองภัย พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา ไม่เช่นนั้น เราจะถูกคุกคามอย่างหนัก จนไม่สามารถ แก้ไขอะไรได้ทันท่วงที แล้วอันตราย ก็จะเกิดกับพระพุทธศาสนา อย่างเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น ถึงเวลาแล้ว ที่เราชาวพุทธ ต้องเข้มแข็ง และรวมพลังให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ตื่นตัว พร้อมใจกันฟื้นฟู กอบกู้พระพุทธศาสนา ในยามที่โลกต้องการ ท้ายที่สุดนี้ ขอแสดงความยินดี กับมหาปริญญาประโยคเก้าทุกทุกรูป และขออนุโมทนาบุญ กับท่านเจ้าสำนักเรียน ตลอดจน ผู้ให้การสนับสนุนทุกทุกท่าน ทุกทุกฝ่าย ทุกทุกแผนก หากจะมีสิ่งหนึ่งประการใด ที่บกพร่อง ผิดพลาดไป กระผมกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความเมตตา รวมทั้งคำแนะนำ จากพระเดชพระคุณทุกๆรูป ขอกราบแทบเท้า ขอบพระคุณ ด้วยความเคารพอย่างสูง มาณโอกาสนี้
สาธุ
กราบขอบพระคุณครับ
กราบอาราธนาพระภิกษุปริญญาธรรมเก้าประโยค ตั้งพัด เพื่อให้พรแก่สาธุชน ขอกราบอาราธนาครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตติตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชั
วิวัน
นตุสัพพะโร
ตุสัมภโร
โค วินั
วินาส
ส ตุมา
ตุมาเต
ภ
ภ
วะตวันต
วันตรายโย
รายโย สุขี
สุขี
ติกายุ
กายโยโก
ภ
ภ
วะสัพพิ
วสัมพิ
ติโย
ติ
วิวัชชัน
วิวั ชันตุสัมภ
ปะโร
โร
โค
โค
วินั
วินาส
ส ตุมา
ตุมา
เตภ
ภ
วั
วัตวันต
ต ต
รายโย
รายโย สุขี
สุขี
ติ
ติ
กายุ
กายโย
ภ
ภว
วะสัพพิ
สัมพิ
ติโย
ติโย
วิวัช
วิ ชันตุสัมภ
ตุสัพพะโร
โร
โค วินั
วินาส
ส ตุมา
ตุมาเตภ
เต ภ
วัตวันต
วันต รายโย
รายโย
สุขี
สุขี
ติกายุ
กายโยโก
ภ
ภ
วะ
วะ
อภิวาท
อภิ ทนาสิ
นาสี ริ
ริสเนจังวุธาปัจ
ปัจจาย
ยิโน
โน จัตตารโอ
จัตตาโร มาวั
วา ทันติอายุ
ฏันติ ยุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขณะนี้พิธีได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ขอเชิญสาธุชนทุกท่านหันหน้าเข้าหาแนวกลาง พนมมือขึ้น เพื่อส่งคณะพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และพระภิกษุมหาปริญญาธรรมเก้าประโยคในโอกาสนี้ครับ